เหรียญหลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วนรุ่นเจ้าสัวมหาเศรษฐีเก้าเก้านะคะ เนื้ออัลปาก้า มีความสวยงามนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนพบกับพี่จอย Lifestyle by Joy สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเหรียญสะสมวันนี้เรามาดูพระเครื่องกันบ้างนะคะ เป็นพระเครื่องหลวงพ่อพัฒน์รุ่นเจ้าสัวมหาเศรษฐีนะคะ ก่อนอื่นพี่จอยขอบอกเพื่อนๆก่อนว่าพี่จอยไม่เคยรู้เรื่อง ของพระเครื่องต่างๆเลยนะคะ แต่พี่จอยก็สะสมไว้เยอะมาก ไม่ว่าจะพระเครื่องรุ่นไหนนะคะ แต่ขอบอกก่อนว่า เช่ามาอย่างเดียวแต่ไม่มีความรู้เลยนะคะ ไม่ได้ศึกษาตรงนี้เลยนะคะ วันนี้ให้เพื่อนๆมาชม พระเครื่องของ หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะคะ เหรียญนี้ จริงๆแล้วพี่จอยไม่ได้เช่ามานะคะ ก็มีคนที่ชอบพอกันเขาเอามาฝากนะคะ ก่อนหน้านั้นตอนที่ปลุกเสกใหม่ ปีอะไรพี่จอยจำไม่ได้ พี่จอยก็ไปเช่ามา อ่า สองสามองค์เหมือนกันนะคะ เก็บไว้วันหลังจะให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่นะคะ รุ่นเจ้าสัวมหาเศรษฐีปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม พี่จอยว่าก็มีความสวยงามนะคะ สวยงาม ตอนนั้นที่พี่จอยไปท่าน ก็ถือว่า หลวงพ่อพัฒน์ท่านก็แก่ชรา อายุ ตอนนี้เท่าไหร่ พี่จอยจำไม่ได้ตอนที่พี่จอยไป ไม่รู้ว่าเก้าสิบหรือยังนะคะ หรือว่าเก้าสิบ พี่จอยจำไม่ได้แล้วนะคะ ต้องขออภัยเพื่อนๆเพียงแต่ว่ามาให้ชม พี่จอยว่าก็มีความสวยงามเหมือนกันนะคะ ด้านหลังก็ ให้ภาพบรรยายนะคะ พี่จอยไม่ไม่บรรยายไม่ค่อยเป็นนะคะ ไม่เป็นเลยนะคะ ก็จะบอกที่มาที่ไปแล้วก็ก็จะบอกว่าอะไรอ่ะ ด้านล่างก็จะเป็น เอ่อ บันดาลทรัพย์เก้าเก้าอะไรประมาณนี้แหละนะคะ ก็จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อพัฒน์ อ่า รุ่นใหม่ๆนะคะ แต่ก็มีความสวยงามใส่กล่องมาสวยงามนะคะ น่าดูชมเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆจ๋า อันนี้ พี่จอยเอามาให้เพื่อนๆชม ไม่ไม่มีไม่ไม่ได้เอ่อ มีเรื่องราวที่รับรู้เกี่ยวกับหลวงพ่อพัดเลยนะคะ ถ้าใครรู้ก็เอามาแบ่งปันมาเล่าสู่กันฟังนะคะ พี่จอยก็บอกว่า อ่า ตอนนั้นก็ไปเช่ามา ยังไม่ได้เอาออกมาดูเลยนะคะ ว่าเช่ารุ่นไหนยังไงนะคะ แต่เหรียญนี้พี่จอยได้มาก็คนที่รักชอบเขาให้มานะคะ ก็เอามาให้เพื่อนๆได้รับชมแบบนี้เลยนะคะ ก็มีความสวยงามมากๆนะคะ เพราะว่าหลวงพ่อพัดก็มีเอ่อ มีการปลุกเสกหลายรุ่นมากๆเลยนะคะ รุ่นที่มีราคาแล้วก็ มีไม่มีราคานะ หรือว่า อ่า คำว่าไม่มีราคาก็ ก็อยู่ตกอยู่เหรียญหนึ่งก็ สองสามร้อยบาทแล้วนะคะ ที่มีราคาก็เขาก็เล่นกันเป็นหมื่นเป็นแสน อันนี้พี่จอยไม่รู้นะคะ เพียงแต่ว่าพอจะได้ข้อมูลมาบ้างนะคะ ค่ะ ก็มาให้เพื่อนๆได้รับชม อ่า ของสวยงามก็แล้วกันนะคะ หลวงพ่อพัดก็เป็นเกจิอาจารย์ดังของจังหวัดนครสวรรค์ อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ ท่านก็ อ่า จำอยู่ที่วัดห้วยด้วนนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ที่รับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะทำให้เพื่อนๆเพลิดเพลิน แล้วก็ อ่า มีความสุขในการรับชมคลิป นะคะ แล้วหวังว่าเพื่อนๆอาจจะมีกันเหมือนกันนะคะ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ